สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงอาการ panic ที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้น ไม่ว่าจะเป็น panic buy หรือว่า panic sell จะเป็นยังไงนั้นนะครับ เราไปชมกันในคลิปเลยครับ
กราบสวัสดีค่ะ อยากฟัง spoil หนังภาษาอีสานม่วนๆเชิญช่องนี้ได้เลยค่ะ ช่องเถียงนาน้อย Studio ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แน่เด้อจ้า
สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงอาการ panic ที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น panic sell หรือว่า panic buy ซึ่งที่ผ่านมานะครับ เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานี้เอง เราก็ได้เห็นกันแล้วนะครับ อันนั้นคือ panic sell นะครับ อาจจะเกิดจากการที่ว่านักลงทุนส่วนใหญ่นะครับตกใจในเรื่องของข่าวหรือว่าเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น ซึ่งอาจจะยังไม่เป็นข่าวนะครับ หรือว่าอาจจะมีข่าวอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะ ก็เลยทำให้นักลงทุนเหล่านั้นนะครับ ต่างพากันขายออกมา หรือว่าต่างพากันซื้อทำให้ราคามันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแบบน่าตกใจ อย่างเมื่อวันพฤหัสเนี่ยนะครับ ราคาก็มีการปรับตัวลงมาแบบรวดเร็วมากๆเลยนะครับ ทะลุแนวรับลงไปนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับ เหมือนกับว่าเขาเริ่มคิดได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีการซื้อกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ราคาก็มีการปรับตัวขึ้นมาอยู่ใกล้เคียงระดับเดิมที่มันควรจะเป็นนะครับ อันนี้คือในส่วนของ Panic นะ เพราะฉะนั้นนะครับ Panic ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็จะเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นอาการตกใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการตกใจซื้อหรือว่าตกใจขายนั่นเอง คำถามคือ Panic เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Panic Sell หรือว่า Panic Buy เนี่ยมีผลดีไหม ต้องบอกงี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าถ้าเรามีเงินอยู่ในพอร์ตของเรา แต่ว่าเรายังไม่ได้มีการซื้อหุ้นอะไรเข้าไปเนี่ย ถ้าเกิด Panic Sell เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าการที่มันมี Panic Sell เนี่ยอาการตกใจขายมันจะทำให้ราคาเนี่ยหลุดลงไปในแนวรับที่น่าสนใจแล้วก็หลุดลงไปแบบค่อนข้างต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีเงินในช่วงนั้น เราเข้าไปช้อนซื้อหุ้นในช่วงที่มี Panic Sell เนี่ย มันจะทำให้เรามีกำไรได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่าพอมี Panic Sell เนี่ยอีกไม่นานสักพักนะครับ ไม่นานจริงๆนะ มันก็จะมีการซื้อกลับขึ้นมา แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น Panic Buy แล้วเราเข้าไปซื้อในช่วงนั้น ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าการที่มันเกิด Panic Buy เนี่ย ราคามันก็จะมีการปรับตัวที่สูงกว่าที่เราคิดเอาไว้ หรือว่ากว่าที่เราคาดการเอาไว้ การที่เราเข้าไปซื้อตอนนั้นนะครับ ภายในเวลาสั้นๆเนี่ย ราคาก็อาจจะมีการปรับตัวลงมา หาในจุดที่มันควรจะเป็นนะครับ มันก็จะค่อนข้างที่จะสลับกันกับ Panic Sell กับ Panic Buy มันก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมครับ สมมุติว่า Panic Sell เนี่ยการที่เรามีหุ้นในช่วงที่มันเกิด Panic Sell แน่นอนครับเราก็จะต้องตกใจในช่วงนั้นเพราะราคามันจะหลุดแนวรับที่สำคัญลงไปแล้วก็อาจจะทำให้เราขาดทุนในปริมาณที่เยอะมากๆจนบางทีเราอาจจะตกใจแล้วก็ขายออกมาแต่สุดท้ายราคามันก็จะกลับขึ้นมาอะไรประมาณนี้ซึ่งอันนี้มันอาจจะส่งผลเสียกับคนที่ถือหุ้นเอาไว้นะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเป็น Panic Buy เนี่ยถ้าเรามีหุ้นอยู่ในขณะนั้นมันก็อาจจะเป็นผลดีที่ทำให้เราตัดสินใจขายหุ้นออกมาก็คือราคามีการปรับตัวขึ้นไปสูงมากๆนะครับจนเรามีกำไรแบบเยอะมากๆแต่เราก็อาจจะต้องรีบขายในช่วงนั้นเพราะว่าราคามันจะขึ้นไปสูงในช่วงสั้นๆก่อนที่มันจะมีการปรับตัวลงมานะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของอาการตกใจหรือว่า panic นั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับสำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเกิด2เหตุการณ์นี้ไม่ว่าจะเป็น panic sell หรือว่า panic buy ผมเองนะครับจะไม่พยายามมีหุ้นเอาไว้ในพอร์ต ผมจะกำเงินเอาไว้แล้วก็รอให้เหตุการณ์สงบก่อนแล้วผมค่อยตัดสินใจอีกทีนึงนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าสมมุติว่ามันเกิด panic sell เราไม่รู้ว่าวันต่อไปเนี่ยมันจะเกิด panic sell อีกหรือเปล่าหรือว่ามันจะลงไปต่อหรือเปล่าเพราะว่า ถ้าเรามองดูในเรื่องของมุมมองในกราฟเทคนิคเนี่ยเราจะเห็นว่าตอนนี้กราฟเทคนิคมันจะเสียทรงแล้วนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าถือเงินเอาไว้ดีกว่า รอให้ราคาหรือว่าแนวโน้มของทิศทางราคาเนี่ยมันกลับมาอยู่ในช่วงภาวะปกติก่อนแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีดีกว่าอันนี้คือ ความคิดของผมนะครับแต่สำหรับหลายๆคนนะครับเขาอาจจะมีเทคนิคแล้วก็มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปนะครับจะมีแกร็บในการเข้าไปเก็งกำไรอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งอันนั้นก็แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยเน้นในเรื่องของรักษาเงินทุนเอาไว้ก่อนนะครับอย่างอื่นพวกกำไรพวกอะไรต่างๆเนี่ยค่อยตามมาอีกทีแล้วกันเพราะว่าผมเน้นคือถือแล้วมันสบายใจนะครับไม่ใช่ถือแล้วแบบต้องมาคอยระวังหลังระวังหน้านะครับต้องมาคอยแบบว่า ระแวงว่าพรุ่งนี้ราคาจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งอันนี้ผมจะเป็นสไตล์แบบนี้ซะมากกว่านะ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ไม่รู้หรอกครับว่าตอนไหนจะเกิด Panic Sell หรือว่าเกิด Panic Buy ซึ่งมันไม่มีสัญญาณอะไรมาบอกเรานะครับแต่สิ่งที่ผมเชื่อนะครับก็คือผมจะดูในส่วนของกราฟเทคนิคแล้วก็ดูในส่วนของ indicator ที่เป็นตัวสัญญาณเตือนอย่างที่ผมใช้ก็คือเส้น RSI นะครับถ้าเกิดว่าเส้น RSI มันขึ้นไปอยู่ในโซน overbought หรือว่าทะลุตรง 70 ขึ้นไปเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นสัญญาณเตือนแล้วว่าผมควรที่จะต้องลดสัดส่วนในการถือครองหุ้นนะครับ นั่นแหละครับอันนั้นคือตัวช่วยของผมเลยแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เส้น RSI มันอยู่ในโซน oversold เนี่ยมันก็จะบอกให้ผมเนี่ยเริ่มสะสมได้แล้วอะไรประมาณนี้อันนี้คือวิธีการที่ผมใช้นะครับซึ่งผมก็เอามาพูดให้ฟังหลายรอบอยู่เหมือนกันเนาะก็ลองเอาไปใช้แล้วกันสำหรับใครที่เป็นมือใหม่แล้วก็ลองหาวิธีในการเข้าไปเทรดหุ้นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ มาเล่าให้ฟังนะ เพราะว่าอย่างเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเพื่อนๆหลายๆท่านก็มีข้อความเข้ามาถามนะครับ ก็เลยอธิบายไปให้ฟังแหละ แล้วก็วันนี้ก็มาทำเป็นคลิปอีกทีละกันเนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ ฝากเพื่อนๆระมัดระวังตัวด้วยนะครับ ในเรื่องของ การออกมาข้างนอกเนาะมันอาจจะมีเชื้อโรคโควิด -19 อะไรประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างเยอะมากๆเลยเนาะก็ save save ตัวเราเองแล้วก็ save save คนอื่นด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์เป็นเพื่อนหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถ add เข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ เพิ่มเติมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปติดตามช่องเถียงนาน้อย Studio ด้วยนะครับ ช่องนี้เป็นช่องที่เกี่ยวกับ spoil หนัง spoil ซีรีส์ซึ่งคนที่เขา spoil เนี่ยก็ spoil เป็นภาษาเป็นสำเนียงภาษาอีสานด้วยนะครับ ก็น่าติดตามมากๆเลยนะ ก็ลองไปติดตามดูนะครับ